กี่วันแล้วไม่ดูคอนเสิร์ตน้องเนี่ย
เที่ยวอ่ะ โอ้โหหลายวันแล้วน่ะ
คิดถึงไหม
คิดถึงนี่ตั้งแต่วันที่27โอ้เขายกเลิก
อ
พอเขายกืเลิกโอ้โหเหลาเลยหน่อย
ม อืม
แต่ก็
เราจะดูก็ไม่ได้ดู
เออ
เราไปเที่ยวนู่นนะ
เปิดไอ้นั่นเอา ดูในโทรศัพท์
จังหวัดกาญ อ๋อจังหวัดกาญไปท่องเที่ยวนี่แหละ
อืม
ได้
ห้วยสะพานไอ้นั่นพันตุเออ
อ๋อ
ไปมาแล้วพันตุ
อ๋อหนองพันตุใช่เจอกันที่หนองพันตุเจอกันที่สะพานอะไรนะวัดอะไรนะวัด
เออ เออ ห้วยสะพาน
ห้วยสะพาน
เออไป
ใช่ใช่เจอกันที่วัดห้วยสะพาน
แล้ววัดป่าโมกก็ไป
<laughs> ใช่
ป่าโมก ก็แถวเนี้ยไป
วันนี้ อืม
วัดไกลมากก็ไม่ไป
แต่ว่าเสียงน้องต้นข้าวฟังแล้วไม่เบื่อ
โอ้โหไม่เบื่อหรอก ทุกวันนี้
มีความสุข
ทุกวันนี้รู้ไหมทำอะไรเปิดไปแล้วก็ขายลูกชิ้นด้วยโอ้ขายดีอ่ะ จริงๆนะ
<laughs>
มันมีอะไรอย่างหนึ่งอ่ะต้นข้าวเนี่ยต้องมีอะไรอย่างหนึ่ง
อืม
คือลุงเปิดแล้วก็ขายลูกชิ้นด้วยนะ เพราะว่าที่บ้านมีเครื่องเสียงอยู่ติดรถพ่วงข้าง
ครับผม
แล้วก็เปิดแล้วก็ขายลูกชิ้นคนก็มองว่าต้นข้าวอยู่ไหน <laughs> อ่าอาศัยฟังเพลงด้วยซื้อลูกชิ้นด้วย
อ๋อ ครับผม
อ่าเรื่องจริงนะ
อ๋อ
เพราะคือนี่ขายดีขายดี
ที่เขาบวชพ่อเขาว่าดีใจจังเลย เราก็เห็นก็ปึ๊บ
อ๋อ
เออ ที่บวชพ่อเขาว่า
ที่บวชพ่อกอล์ฟนะที่ผ่านมา
อยากเอาไปเลยนะกลัวไปไม่ทัน
อืม
เพราะว่ามันอยู่ไกลนะจังหวัดกาญสุพรรณเนี่ย
ครับผม
กว่าไปถึง
อ๋อ
ผมรู้ว่าวัดไอ้อยู่ตรงไหนด้วยเราก็ไม่ค่อยรู้ด้วย <laughs> เราไม่ค่อยเก่ง
ได้ฮะ อ๋อ
เออถ้าอยู่ใกล้ๆโหไป
อ๋อ
ถ้าอยู่ใกล้ไปอยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าดูอาศัยดูในโทรศัพท์
อ๋อ สุดยอดเลย
อ่า
วันนี้ลูกหลานไม่มาด้วย
ยายสองคน
มากับยายสองคน
<laughs> ลูกหลานเราไม่ชอบ
<laughs> ก็ไม่ชอบ
<laughs> ที่ชอบ
ชอบกันสองคน
ใช่
ยายก็ชอบ
ชอบ
ตาก็ชอบ
ชอบ
เออชอบน้องต้นข้าว
เออชอบ เรื่องนี้ไปเล่นไหนต่อก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
พรุ่งนี้ไป อู่ทอง
วัดอะไร
วัดท่าพระอะไรสักอย่างเนี่ย วัดบางพระอะไรสักอย่างเนี่ยอู่ทองใกล้ๆเนี่ย
อู่ทอง วัดเขาพระเปล่า
เออเขาพระ
โอ้โหอยู่แค่นี้ไปไปไป
ไปพรุ่งนี้ก็ไปใช่ไหม
ไปไปไปวัดเขาพระโอ้ยอยู่แค่นี้เอง
อ๋อวัดเขาพระ
ไปไปไป
พรุ่งนี้วัดเขาพระ
ไป
สอนสุพรรณโชว์กับน้องต้นข้าว
เอาไปเจอกันนู่น
อ่าเจอกันเจอกัน
เจอกันนู่น ไม่รู้หรอกเดี๋ยวโทรศัพท์ยังนึกไม่ออกเนี่ยผมบอกแค่ตรงนี้
อันนี้ อ๋อ ต้องไปดูที่เพจของสอนสุพรรณเนี่ยเขาอัปเดตงานแล้ว
เนี่ย
พรุ่งนี้วัดเสาสุวัดเขาพระ
วัดเขาพระอู่ทองรู้จัก
อืม ฮะ
ลอยกระทงวันที่5
ใช่
แต่เราลอยอ่อนไม่ได้
ฮะ
<laughs> โอ้ไปไป ไปเจออันแน่ <laughs> เจอนู่นนะ
อ่าโอเค ขอให้มีความสุขในเสียงเพลงครับคุณลุงขอบคุณครับผม
ได้ ครับครับ
อ่ะจองที่กันแล้ว ครับผม พี่ประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ มาดูที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ หลังจากที่ไม่ได้ออกงานมาหลายวันนะน้องไม่ได้ออกงานมาหลายวันเนี่ย วันนี้ก็ถือเป็นในรอบ สัปดาห์นี้ที่ไม่ได้ออก
ครับ
งานที่ไม่ได้เนี่ยมาเนี่ยเป็นงานแรก
ครับ ครับ
ก็วันนี้เป็นเวทีที่ไม่มีฟลอร์รำวง
อืม
นะเป็นวันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเพราะว่าเวทีสูง
ครับ
คนที่นั่งเก้าอี้ตามเนี้ยก็จะเห็นน้องได้ชัดเลยวันนี้
อ๋อ
ครับแต่เวลาพอน้องออกมา ก็กรูกันไปเต้นอยู่ข้างหน้าอยู่ดี
ครับผม
<laughs> วันนี้น่าจะโอเคอยู่ คนน่าจะเยอะอยู่นะครับแล้วพื้นที่เขากว้างขวางนะ
กว้างขวางกว้างขวาง
ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยจอดรถได้
ตอนนี้แดดออกกันนะพี่ประยุทธ์
ไม่มีฝนแล้วตอนนี้ไม่มีฝนแล้วผมไปหมดแล้ว
ไม่มีฝนละ แดดออกละ แดดออกละ น่าจะไม่มีฝนละตอนนี้
ไม่มีฝนแล้วน่าจะ
น่าจะหมดฝนละ เพราะว่าช่วงบ่ายฝนตกมาหน่อยนึงนะ
ก็วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ที่ปทุมมาก็ตกตั้งแต่เช้า
อ๋อ ใช่
มาเพิ่งจะมาตอนนี้ตอนเย็นเนี่ยแหละรถ
ครับผม
ท้องฟ้าเปิดขึ้นมาหน่อย
อืม เนี่ยฮะบรรยากาศงาน เป็นไงบ้างสถานที่นี้ไปเราเดินไปข้างหน้าดีกว่าไป แฟนคลับ FC เริ่มทยอยมานะ เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานที่ วัดป่าเลไลสุพรรณบุรีเวลานี้ครับทุกคน
นี่จองกันเนี่ยถ่ายจอง
ครับพี่สวัสดีครับพี่เสกสวัสดีครับ
จองโต๊ะไปแล้ว
เดี๋ยวเพื่อพี่ประยุทธ์ไป นั่งไงแต่มานาคงนั่งไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้อ๋อไลฟ์สดไม่ได้นะเราก็ทำตามกฎดีกว่านะ
เออใช่
ถ่ายแต่เป็นวิดีโอไว้
ถึงแม้ว่าเขาจะ ไม่ชัดแต่เราทำตามกฎดีกว่า
ครับผม
ระยะยาวจะได้มาว่ากันไม่ได้
แต่ผมว่า อันนี้ตั๋ว
อ๋ออันนี้ตั๋วเหรอฮะ
อ๋อ
ริบบิ้น
นึกว่าจองโต๊ะ
ตั๋วรวมโต๊ะไหม
ฮะ
ตั๋วรวมโต๊ะไหม
ไม่รู้
ตั๋วโต๊
เก้าอี้ 20 บาท
20 บาทเออไม่เป็นไร
รวมไหมเก้าอี้นี่ อ๋อนี่ของ
นี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวไปซื้อไม่เป็นไร
เก้าอี้ขาวมันแข็งแรงหน่อย
เออไป
ไม่เดี๋ยว
นี่ครับ
เราไปวางด้วยเดี๋ยว
ก็เริ่ม FC เริ่มจับจองพื้นที่กันแล้วนะฮะทุกคน เนี่ยขอบคุณพี่เกรียง ใส่ก่อนฮะพี่ยุทธเออนี่ฮะได้ตั๋วละคนละใบเรา
ตั๋วแล้วครับตั๋วครับนี่ตั๋ว
มีตั๋วแล้วนะฮะนี
ได้ตั๋วแล้วนะ
่ หนึ่งสองเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงเอาเดี๋ยวพี่เกียงมองกล้องด้วย อ่ะพี่มณีมันมองกล้องด้วยอันหนึ่ง ไม่มีตัวเอานี้ไปก่อน หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง เราจับจองพื้นที่กันแล้วนะฮะ นี่
เนี่ยตรงเนินเนี่ยกำลังสวยเลยเนี่ย ฝนตกไม่ท่วม
แล้วอย่าง โฟกัสกันได้ก็ดี
ก็เป็นบรรยากาศหน้างานวันนี้ฮะ ฝนตก แต่ฟ้าโปร่งมากเลยครับทุกคน ฟ้าโปร่งมากเลย ไม่มีฝนนะตกทั้งวันวันนี้ ตกทั้งวันวันนี้แต่ว่าก็ ค่ำมา4 โมงกว่าๆก็ ฟ้าแจ้งแล้วโน่นนะครับ แต่ว่าทีมงานก็เคลียร์พื้นที่กันนะครับเอา ไดโวมาสูบน้ำออกนะฮะ FC ก็เริ่มทยอยมาเนาะ พ่อแม่แม่ หลังจากหยุดไปตั้งแต่วันที่ 25 เนาะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าวันแรกของการเปิดงานนะครับที่น้องออกงานนะครับ ที่วัดป่าเลไลสอนสุพรรณโชว์ค่ำคืนนี้ ก็เก็บบรรยากาศด้านงานให้ทุกคนได้ชมกันครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ